ปลาพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ อบเอาเนาะทุกคนนี่ นู้นทุกคนเอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาเจอกับยายมินอีกแล้วเนาะ Sunshine in Germany เนาะทุกคน ยายมิน วันนี้เราก็จะมี เราจะมาทำปลา ไอ้ปลาซาบะทุกคน ปลาซาบะอบเนาะ แล้วก็จะมีตำส้มตำ นึ่งข้าวเหนียวเนาะ ไปดูเลยทุกคน วิธีทำปลาซาบะอบเนาะ ปลามันจะเป็นน้ำแข็งทุกคน แล้วก็ออกไปละลาย แต่เอาไปละลายแล้วเนาะ แล้วก็เอามาล้างกันเนาะ ไปดูเลยทุกคนปะ แช่แข็งไว้พี่น้องเลย ปลาซาบะ วันนี้จะมาอบปลาซาบะทุกคนให้กิน ปลาซาบะที่แช่แข็งเนาะทุกคน ละลายน้ำแข็ง มันล้างออกดีๆ แล้วก็จะเอากระดาษปักวาง นี่ทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลามาทาเกลือเนาะ ใส่มือเด้อทุกคนเลย <laughs> กุ๊กใหญ่ใส่มือ กุ๊กน้อยใส่ถุงมือ <laughs> นี่เราก็จะทาเกลือไปแบบนี้เลยทุกคน นี่ ปลาเราก็สี่ตัว ตัวใหญ่ๆ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้อบเลยทุกคน ใส่ตู้อบ เอาความร้อน 170 เนาะ 170 180 เนาะทุกคน แล้วก็จะมานึ่งข้าวกันเนาะทุกคนนี่ นึ่งใส่หม้อไอ้หุงข้าว แต่แล้วมันสุกไวเนาะทุกคนข้าวนุ่มนำ นี่ กดนึ่งข้าวเหนียวต้มตุ๋นไปเลยทุกคน เนาะทุกคน แล้วเราก็จะมากลับปลา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักนู่น ปลาซาบะอบของเราเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน พี่น้องเอ้ย นี่ เหลืองๆ ทุกคนเลยนู่น อึ๊บ นี่ อึ๊บ กลับ นี่ นี่ นี่ทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่อีกรอบนึงเนาะ นี่ วันนี้เราก็จะมากินส้มตำทุกคน ส้มตำกับปลาซาบะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวนี่ทุกคน อันนี้บักกอ มะละกอเนาะทุกคน ใส่แครอทไปหน่อยหนึ่ง หลังจากเสร็จแล้วทุกคน เราก็จะมาจัดจานให้ฝรั่งเนาะ แบบสไตล์ฝรั่ง นี่ ทุกคน ฝรั่งกินจะเป็นแบบนี้นี่ ใส่บักนาว แค่นี้ฝรั่งก็อิ่มแล้ว บ่เรื่องมากเนาะทุกคน นี่ มีบักนาวแล้วก็ปลาแค่นี้ก็แล้ว น้ำตาลทุกคน ชูรส ใส่มะเขือเทศ วันนี้ก็มากินข้าวกันเนาะ ปลาที่เรา อบตำส้มตำเนาะทุกคน แซ่บๆ นำกันทุกคนเลย ปลาพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ อบเอาเนาะทุกคนนี่ นู้นทุกคนเอ้ย ครับ ปลามันมันทุกคน แซ่บๆทุกคนเลย ซาบะทุกคน มันคัก เนื้อล้วนๆทุกคนน่ะ ตรงท้องมันแห้งแซ่บทุกคน มัน แซ่บ บางคนเขากินฮอดอันใบมันอย่างนี้อะทุกคน ใบลาดิส งามงามลองกินดูดู รสชาติคือผักกาดหืนทุกคนนี่ <laughs> ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวน้อย รสชาติคือกัน ส้มตำนัวนัว อืม ครับ อืม ข้าวเหนียวจ้ำน้ำส้มตำทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ขอลาแค่นี้เนาะทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ขอให้ปลอดภัยกับโรค ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีกับโรคภัยไข้เจ็บกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคน ขอให้มีความสุขทุกวันทุกวันเด้อทุกคนเนาะ สาธุขอให้มีความสุขทุกวันทุกวันเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้เนาะทุกคน บายทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย